โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RG.conquerer Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ตอนเที่ยงคืนของวันปิดลีกนั่นเองนะครับ ก็ได้กลุ่มดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ตั๋วอีก 5 ใบนะครับ แล้วก็นี่ครับ เรา มารับรูบี้ดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มซีรีส์ดองรูบี้สู่เกียร์จันทราทับคริสต์มาสนะครับ ก็จะเริ่มซีรีส์ ใน สัปดาห์นี้นี่แหละ ก็ จะลองไป จันทราผม มีนัดกับหัวกิวไว้ที่ 7,000 เนี่ย แต่หัวกิวเขาแบบออกนัดไปแล้วไง ออกไปแล้ว คือไม่ใช่ออกจากกิวนะ ออกไปทำภารกิจ เพราะว่าภารกิจอันใหญ่หลวงคือค่าน้ำมัน <laughs> เปิดมาตัวแรกครับ พิชชูใช้ได้ในกิวเลตแล้วก็บริการสมชาย ฮันต้นหน เข็นไก่โคนี่บิดลูกโป่ง เยี่ยม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาเป็นที่ 400 รูบี้แล้วนะครับ ก็ ผมก็จะดองต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะดองต่อไปเรื่อยๆ จนกว่า จะครบแบบการันตีที่ การันตีแบบการันตีเลือกเกียร์เลยนะครับ นี่ตรงนี้การันตี 35 รอบ ซึ่งมันใช้ทั้งหมด เฮ้ย การันตี 35 รอบใช้ทั้งหมด 7,000 รูบี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะลงวันอาทิตย์ตอน 10 โมงเช้านั่นเองนะครับ ผมอาจจะตั้งเปิดอัตโนมัติไว้นะครับ เพราะว่า สิ่งสำคัญเลยคือผมนอนตื่นสายครับช่วงปิดเทอม เย่ <laughs> โอเคครับ ก็ ใครอยากไปทำซีรีส์นี้กับผมนะครับ ก็อย่าลืมดองรูบี้กันนะครับ ไม่ใช่ทำซีรีส์นี้กับผมดิ ผมอะ จะทำซีรีส์นี้ ผมจะดองรูบี้ให้ได้นะครับ ก็ผมพยายามจะใจแข็งแล้วก็จะทำ คลิปนี้ทุกคลิป ดองรูบี้ทุกๆสัปดาห์ไปจนถึง วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่จนกว่าผมจะพอใจแล้วกันนะ จันทราผมอาจจะเปิดสัก 3,000 รูบี้พอ แล้วก็ อาจจะไปถล่มช่วงคริสต์มาสมาที่เป็นเกียร์โคลาโบบวกกับคริสต์มาสอ่ะ ผมว่ากะจะใส่เกียร์โคลาโบสัก 5,000 แล้วก็ใส่คริสต์มาสสัก 2,000 นะครับ นี่คือแผนของผมนะครับ ก็ถ้าไม่ลั่นซะก่อนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิป ดองบี้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เย่